อ้าว มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอันแมงกะเบื้อ <laughs> พามาเฮ็ดอันผีเสื้อน้อย บางคนก็กำลังเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ คันมีเวลาเบิ่งก็ค่อยเปิดคลิปเบิ่งเอา สิถ่ายไว้ให้เบิ่งวิธีเฮ็ด อันนี้เฮ็ดได้ตัวหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วเฮาอันสิคั่นเฮ็ดดอกก่อน เฮ็ดดอกก่อน อันคันเอาไว้ใกล้กันมันก็สิใกล้โพด มันเบิ่งบ่งาม เฮาก็ดัดแปลงใส่เอา สิเฮ็ดดอกอัน เฮ็ดดอก นี่เอิ้นดอกอิหยังฮะ เฮ็ดดอกสลับไว้ก่อน บ่ทันได้เริ่มต้นผีเสื้อเด้อ เฮ็ดดอกตัวนี้ไว้กลางจักหน่อยก่อน ดอกน้อยๆก่อน มันใกล้โพด เสื้อน้อย ผีเสื้อมีหลายแบบเด้ มีตัวน้อยตัวใหญ่ มีหลายอย่างหลายแบบ แล้วแต่เราสิเลือกแบบมาเอา นี่ค่ะ เกี้ยว เอิ้นเกี้ยวหรือเอิ้นหยัง ลวงเนาะ เอิ้นเส้นลวง เมื่อกี้นี่ เฮาบ่ได้เก็บสีน้ำเงินนะ เฮาเอาสีน้ำเงินลวง แล้วก็มาลง เก็บข้ามมาทีละเส้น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 จั่งซี้ล่ะ มักดอกใหญ่ก็เก็บข้ามไปเรื่อยๆ ดอกน้อยเฮา พอหลบแล้วเฮาก็หลบเข้า งอเข้า อันนี้สิเป็นดอกใหญ่ดอก ตัวนี้ก่อน ดอกในก่อน งอมง่ายคือกัน กดลงแค่เส้นเดียว ให้มันเป็นสาม เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างสองแล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอก ผู้บ่เคยเฮ็ดก็เบิ่งเอาเด้อ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปก็สิเป็นดอก ผู้บ่เคยเฮ็ด อยากเฮ็ดเป็น อันนี้เฮาสิเอาลวง ลวงสีน้ำเงินลวง ยายน้องคอปเตอร์สิเอาแค่สองเส้น ชั่วเที่ยต่ำเอาสีละสามเส้น ไอ้ผีเสื้อนี่สิเอาลองเบิ่งสีละสองเส้น ถ้าเอาสามมันสิโตใหญ่กว่านี้อยู่ ที่นี่สีลบเข้ามาเด้บัดนี้ สิงุ้มดอก มานี่
เฟิร์มคือห่างแถวเฟิร์มอะ
เพิ่มห่าง ก็บ่ห่างปานใด คันต่ำห่างก็ได้ ห่างมันก็สิโตใหญ่ โตใหญ่ออกหั่นน่ะ เฟิร์มมันขันมันก็สิถี่
เฮ็ด
หูมันสิถี่
ไลฟ์สดบ่ได้แล้วเนาะ เน็ตทำไมเนาะ
ไลฟ์บ่ได้เลยสิ ค่อยเฮ็ดใหม่ ค่อยไลฟ์สดใหม่เอาให้เบิ่งเอา อยากให้เบิ่งไปพร้อมกันเด้เดี๋ยวนี้ อันนี้มันเป็นเฟิร์มซิ่งดัว ด้านนี้มันสิเป็น นี่ เพิ่นเฮ็ดซิ่งมาแล้ว บะมาแล้วนี่ เฮาเอามาแหย่ด้านนั้น ฮูตลอดนี่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ ไลฟ์สดก็ได้ มือใหม่หัดทำคือเขาเพิ่นว่าแล้วนี่ <laughs> ใส่สีละสองสี เฮ็ดดอกน้อยกัน ทีนี้สีลวง ลวงแล้วก็งวมง่ายคือกันนั่นแหละ ลบเข้ามาจนมันจอดกันพุ้นล่ะ
แขนต่อแขน
ถือกล้องสุขภาพแขนเนาะ พอตัวนี้ก็สิได้ดอกแล้ว
นี่สีน้ำเงินกับสีเหลือง
น้ำเงินเหลือง งามเนาะ มันขึ้นดีเลย
แมงกะเบี้ยเนี่ย ผีเสื้อ แมงกะเบี้ย แมงบี้
แมงบี้ได
คือ้จักจั่น
ผีเสื้อออกจะงามคือหยัง
คือจักจั่นแหละ คือกุ้ง คือกั้ง
มองไปทั่ว
คือกั้ง หางคือกั้ง
ผีเสื้อน้อย บ่ทันได้ใหญ่เทื่อ กำลังเป็นนั่น
คันสามมันสิยืดออกตัวใหญ่กว่านี้เนาะ คันสามเนาะ
แม่น ถ้าเอาใส่สามมัน
ตา มัน
มันสิตีออกกว่านี้ ใหญ่กว่านี้จ้ะ สิประมาณพี้แล้ว
มันสิสมบูรณ์กว่านี้
โอ้ย พวกเราก็มักดอกน้อยสิละงาม ตัวน้อยสิละ ตัวน้อยละ สวยดี น่ารัก มันสมดุลกับไอ้นี่เด้ ถ้าผือเฮาสั้นนะ เฮาเฮ็ดใส่ฟืมน้อยจังซี้
มาตำไปพร้อมไหม ลองพากใส่
เอ้า ก็เฮ็ดใส่ให้เบิ่งว่านี่ ขนาดมันเนี่ย ขนาดมันน้อยเนาะ เชือกขาดซ้ำ จังซี้แหละ
จั่งใด๋วะเนี่ย เฮ็ดจั่งใด๋วะเนี่ย
มัดตัว
ถ้าไปคุยหลายเชือกขาดเด้
มันก็สิขาด
มันขมติหึ มันนี่ มันขมอยู่ตรงนี้ เนี่ย มันพุยอยู่นะ
ตามหัวมัน นั่นก็เปลี่ยนใหม่กัน หาบ่ได้ดอก ยายมันอันนั้น เป็นไม้ อันนี้ก็นี่ก่อน มีทรงอยากเส้นใหญ่อยู่เด้นี่ หญ้าลัง
แล้ว
เอา บัดนี้เฮาสิมาเริ่มต้นก้นผีเสื้อกันเนาะ นี่ นี่ตัวก้นนี่ เฮาเล็งสิเลย เพื่อสิได้ตรง แต่ว่าเฮาตัวใหม่เฮาก็สิเฮ็ดตรงกัน เฮาเล็งเส้นตัวอยู่กลาง มันจะมีสามเส้น หนึ่ง สอง สาม บ่ เฮาเล็งเส้นนี้ก็ได้นะ เฮ็ดขึ้นไป นี่เส้นนี้ หวมบ่ มันต้องเกี่ยวก่อนบ่ฮะ เดี๋ยวเด้อ อันนี้มันได้จากเส้นนั่นนะ โอ้ย เล็งมานี่ขึ้นไป
นับมาไหม
นับหยังนี่ เฮาลง เนี่ยก้นมันสิเห็นอยู่ดอกก้นมัน เฮาก็เล็งเส้นตัวกลางเส้นหนึ่งนี่ เฮาเอามือขีดขึ้นไปจังซี่ก็ได้
ผู้เก็บไม้เพิ่นบ่ทันมีตัวเนาะ เพิ่นสิเล็งได้ไง
เอา บ่เล็งเฮาก็นับตัวพี้ก็ได้นี่ นับก็เฉลี่ยอยู่กลางแล้วนี่ เฉลี่ยอยู่กลางทั้งขอกเฮา แต่ว่าฟืมแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ เฮาก็นับ อันนี้ก็นับกึ่งกลาง ให้นับกึ่งกลาง เฮาก็มาลงตัวนี้ สามแม่นบ่ ลงสาม บัดนี้เฮาก็นับ จากนี้เฮานับเป็นเส้นก็ได้นะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเส้น ห้าเส้น นับมาลงก้น มันจะเป็นสองก้นนี่ ก้นตัวนี้มาหาตัวนี้ ห่างกันอยู่ห้าเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ ห่างกันอยู่ห้าเส้นนี่ จุดเริ่มต้นนะ
ทั้งหมด
ทั้งขอก ทั้งขอกนี่เฮาก็เฉลี่ยเอา
แต่ฟืมไผฟืมมัน
แม่น เฉลี่ยมันอยู่กึ่งกลางเอา แต่ว่าตรงนี้ห่างกันห้าเส้น ก้นมันนะ อันนี้เฮาหงาย อันนี้ได้ตัวหนึ่งแล้ว สิเล็งได้เลย เล็งเส้นตัวกลาง สิคร้านนับ เด็กตัวนี้สิง่ายกว่า กดลงเส้นหนึ่ง อันนี้ก็ห่างห้าเส้นคือกัน
โอ้ ยเบิ่งว่า
เป็นหยัง
นี่คือกับมัวเอาต้องรถ
อย่าติดกล้องไหมเนาะ อันนี้ก็ห่างกันห้าคือกันเฮาก็ซ้ำเฮาเริ่มต้นตัวผีเสื้อตัวแรกคือกันละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันบ่ ก็ลงตัวนี้ กดลงแค่เส้นเดียวสิละ มันก็สิห่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเส้นเนี่ยโอเค จุดเริ่มต้น แค่นี้ง่ายๆ นับเป็นเส้นง่ายดี แล้วก็สอดสีเข้าไปเลย งวม อันนี้บ่ได้ใส่สีเหลือง สีเหลืองเขาก็ข้าม สอดเข้าไปซื่อๆ นี่ห้าง่ายเขาก็มาลงหม่องเก่าเขานี่ละ ตรงที่เขาเอาก้นไว้นี่กดลงเส้นเดียว ให้ครบสองหรือว่าสามเส้นแล้วแต่ผู้มักสามก็ใส่สาม แต่ยายคอปเตอร์สิใส่สอง แล้วแต่ผู้มัก ถ้าใส่สามเส้นก็สิเป็นตัวใหญ่ขึ้น ที่สองก็ที่ประมาณนี้ สีเหลืองว่าท่านได้เอา สีเหลืองมันจะเป็นไม้ที่สอง สีเหลือง ผ่าน เอาเบิ่งตามตัวอย่างเอา ตู้เสียกค่อยขาดอีกแล้วนะ มันคือขาดอีกที
มันพุยละ
เดี๋ยวมัดใหม่กัน อันนี้ มันก็สิเป็นในนี่ มันก็สิได้เอาเหลียงเกี่ยวนะ เหลียงเกี่ยวก็ได้ ถ้าเอาเหลียงเกี่ยวมันสิบ่เริ่มต้นฟ้าได้บ่ที่นี่ เดี๋ยว เอาไหม นี่จะเอาสี อันนี้สีเหลืองมันครบสองแล้วเนาะเขาเอาน้ำเงินมาเกี่ยวกัน น้ำเงิน ตั้งแต่ผู้เฮ็ดอยู่เสมอยังลืมเด้อ หนึ่ง สอง บ่แม่นเด้อ น้ำเงินมันเป็นสอง ทีนี้เราก็มาขวม ตัวนี้สิขวมห้าเด้นี่ ไม้ที่สอง กดลงสองเส้น นี่ กดลงสองเส้นสิเป็นห้าเส้นพอดี ใส่เข้าไปเลย เห็นไหม ทีนี้เราจะเอาสีเหลืองเด้นี่ เหลืองเขาขยับชิดมานี่ ใกล้ๆ กันนี่ ชนกันพอดี มันชนกันกับตัวไอ้เมื่อกี้นี่ มันสิชนกันพอดี ก็ลงหม่องเก่าละ กดสอง มันลงห้าเส้นพอดี ครบสามแล้วตอน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเขาลวงเลย ลวงยาวเลย โอ้ ฮอดปานใด นี่ก็สั้นๆ นี่เขาก็เอาก้น มันสิลงสองทาง นี่กดทางนี้ ทางนี้
เพิ่มนี่ซื้อมาใส่ เพิ่มมันน่ะ
เพิ่มซื้อนำมันเพิ่นนั่นแหละ ซื้อต่อเพิ่น เฮาก็เอาเหลือง เฮาก็ข้ามมาฝั่งนี้ มันจะเป็นตัวนี้ เฮานับเบิ่งว่า หนึ่ง สอง สาม มาฮอดนี่ แล้วก็วับลงมานี่ เบิ่งตามแบบที่เฮาเอามาเบิ่งนี่ ยามงอเฮาก็งอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เลี้ยว ทีนี้สิเลี้ยวเข้ามาเด้อมัน ง่ำเข้ามาเด้อมัน ง่ำสีน้ำเงิน มันสิเป็นตัวนี้เด้ ง่ำเข้ามานี่ ท่านี้ก็ง่ำมาหากันจั่งซี้ สีน้ำเงิน เอ๊ะ ที่ท่านได้เอานี่บอกว่า อันนี้เอาก้น ซื้อนี่ก้นนำเด้อ โตมันเนี่ยอยู่กลาง ลำโตอยู่กลาง หนึ่ง สอง สาม จุด ตัวกลางนี่สิเริ่มเอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวมัน มันหลงนำมางอมาแง่งนี่ล่ะ <laughs> ผีเสื้อนี่ เฮา งามตัวนี้เข้ามาเทื่อเดียวถึง สีเหลืองบ่ทันได้งอ งอเข้ามาอีกก่อน กดหม่องเก่าให้มันครบสามเส้นก่อน เอาเพิ่นไปไวแต่ยาย เอา ตาเลยบ่เห็นหุ่งไปทั่ว สีเหลืองครบสาม ตอนนี้เฮาก็ลวง เอาสีน้ำเงินลวง อันนี้งอ งอมาอันหนึ่ง แล้วเฮาก็งอขึ้นมา ตัวนี้ ตรงนี้ สีม่วง สีน้ำเงินบ่ต้องเอาลง เอาไว้ลงเหลือง สลับเหลือง เอาขึ้นมา ปิดก่อน กลางเอาสีเหลืองลง ให้เบิ่งตามแบบ ตามแบบเอา
คืนนี้ฝันเห็นรถพ่อใหญ่นา มันรถพ่อใหญ่นารถไผบุ
หยัง
รถคันลาวขายของนั่นน่ะ มันของบักอาร์ตหรือของไผบุ ว่าอันมันติดโรคโควิดตายแล้วกัน
อ๋อ
มันนี่ไปงานนำเขา
ถ้าฝัน
เลขตัวใดบุนี่
บ้าเลขอีก
เบิ่งเลขเด้อ เลขเรา เลขรถเรา
เป็นบ้าเลข เซาซื้อเลขแล้วเด้อ ซื้อบักเทื่อบ่ถืกหลาย เซาซื้อเลย เมื่อวานซื้อเบิด 200 พอแล้ว สิทุกข์ย้อนเลข อันนี้เฮาก็เจียว อันนี้หนึ่ง สอง งอแล้วแม่นบ่ หนึ่ง สอง อันนี้งอแล้ว ทีนี้เฮาก็
บ่เฮ็ดงอบ่ได้เลย เฮ็ดตรงๆ เลย
เราก็เฮ็ดตาม <laughs> แบบตัวจะที่เป็นนั่น ซิกแซกที่เป็นปีก เป็นมุม เป็นขอได้เลยเนาะ เจ้าก็ได้ เจ้าเว้าไปทั่วนำพ่อใหญ่นี่เนาะ เอ้า อันนี้เฮาก็นั่น บ่เว้านำกะลง นี่เฮาก็ไล่มาทางนี้เลย เข้ามาข้างในหาตัวผีเสื้อนี่ เฮาเบิ่งตัวอย่างไปเลย แล้วก็เวลางอก็งอนำตัวอย่างนั่นแหละ คันมีแบบเบิ่งบ่ยากดอก ค่อยเฮ็ดไป เบิ่งไป จะเอาเข็มปักไว้ก็ได้ ลางเทื่อมันหลงวะ อันนี้สีเหลืองสิกวมห้าเด้มัน นี่ สีเหลืองตัวนี้สิเป็นตัวนี้เด้ สิเริ่มปีกเด้ตัว สิเริ่มปีก
กวมห้านี่ติ
นี่
กดลงสองติ
กดลงสองคือเก่าล่ะ มันสิมีห้ากับสาม การเก็บขีดนะ เก็บขีดมือนะ เก็บลายสาดมือนะ มันสิมี
ห้าไปสี่เบิ่ง
มีห้ากับสาม นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ ห้าเส้นนะ
ปีกฝั่งซ้าย ฝั่งขวา
ให้มันกวมพอดี ให้มันข้ามมาฝั่งละเส้นนะ ฝั่งซ้ายขวานี่สิเริ่มจุดนี้นี่เด้ นี่เด้ จุดเริ่มต้นนี่ มันสิกวมห้าแบบนี้เด้ สิเริ่มเป็นปีกเด้บัดนี้ กดลงหม่องเก่าละ เอาไม้หนึ่งเริ่มต้นแล้วก็เก็บลงหม่องเก่าจนครบสามเส้น หรือว่าสองนะ ลืมเอานี่ สีน้ำเงิน นี่ ตัวกลางมันนะ ลืมซุเทื่อซุเทื่อเด้ เพิ่งจะหลง นี่หลงทุกคนแหละ อันบางเทื่อเนาะ <laughs> เอาสีน้ำเงิน มันสิสลับน้ำเงินเหลืองสินะ
เพราะเราคลิปยาวแล้วเนาะ
เอาส่ำนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวมันโหลดยาก เราได้สองสามตัวแล้วก็ใส่ไหม